รู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
มันตีความหมายว่าห้ามคนจนไปรวยห้ามคนจนใช้ของแพงห้ามคนจน มีชีวิตที่ดี ถ้ามันอยากจะตีความหมายแบบนั้นไม่เป็นไรนะฮะแต่พวกเราเนี่ยเข้าใจดีนะครับ
เกิดเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับนักเดี่ยวไมโครโฟนชื่อดัง โน้ตอุดมแต้พานิชกับเดี่ยวไมโครโฟนล่าสุด Special Super Soft Power ไม่พลาดที่จะเกิดกระแสดราม่าโดยโน้ตอุดมได้กล่าวถึงประเด็นเศรษฐกิจพอเพียง ว่าสิ่งที่ตนไปอยู่กับธรรมชาติอยากรู้สึกพอเพียง ตนสารภาพตรงนี้เลย ตนเป็นคนไม่รู้จักพอ ตนอยู่ไม่ได้จริงๆ คือจริตตนไม่ใช่ ตนทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็นเราไม่ได้เป็นจริงๆ เราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น และเราอยากจะเป็นแค่นั้น มันไม่ง่ายเลย แล้วเราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่ เห็นเขาเกี่ยวข้าว แต่เขาลงมาจากรถตู้ คนที่ปลูกจริงๆ ชาวไร่ชาวนาทั้งนั้น อย่าดัดจริต ตอนเด็กๆ ตนจนมาพอแล้ว ไม่ต้องดัดจริตทำเป็นจน อยากมีแอร์เย็นๆ ไม่มีแมลงหวี่มาตอมตา
สิ่งที่กูไปทำการ เนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบกูอยากรู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
ล่าสุดหนุ่มตัวตึงโซเชียลได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้โดยบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่มีบางกลุ่มกระแนะกระแหนต้นไม้ใหญ่ไม่เป็นไรถ้าจะตีความหมายว่าห้ามคนจนรวยห้ามคนจนใช้ของแพงห้ามคนจนมีชีวิตที่ดีแต่พวกเราเข้าใจดีแต่อยากเตือนสติว่าเงินทองที่หาได้วันนี้ยังมีวาสนายังมีชีวิตที่แข็งแรงวันหนึ่งถ้ากินข้าวไม่ได้เจ็บป่วยจะรู้เองว่าเงินทองที่หามาทั้งหมดมากองต่อหน้าจะมีปัญญาใช้ไหม สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราทราบดีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเข้าใจว่าท่านสอนให้เราประมาณตน
เศรษฐกิจพอเพียงที่ไอ้พวก นักการเมืองที่มันถูกตัดสิทธิ์ หรือพวกเดี่ยวหรือพวกนักร้องลูกทุ่งเนี่ย ที่มันกระแนะกระแหนต้นไม้ใหญ่ก็ตามหรือกระแนะกระแหน คำว่าพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะไม่เป็นไรนะถ้ามันจะตีความหมายแบบนั้น มันตีความหมายว่าห้ามคนจนไปรวยห้ามคนจนใช้ของแพงห้ามคนจน มีชีวิตที่ดี ถ้ามันอยากจะตีความหมายแบบนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่พวกเราเนี่ยเข้าใจดีนะครับ เข้าใจดีนะ แต่อยากจะเตือนสติพวกมันนิดนึงนะให้มันหาไปเถอะนะ เงินทองที่มันหาได้ วันนี้มันยังมี วาสนามันยังมีชีวิต ที่แข็งแรงอยู่วันหนึ่งถ้ามันกินข้าวไม่ได้มัน เจ็บป่วยหรือว่ามัน ถึงจุดสูงสุดของมันน่ะมันจะรู้เองแหละว่าเงินทองที่มันหามาทั้งหมดเนี่ย วันที่มันกินข้าวไม่ได้เนี่ยเอามากองต่อหน้ามันเนี่ย มันจะอยากได้ไหม มันจะอยากได้มันจะมีปัญญาใช้ไหม นะไม่ว่าใครแหละไม่ว่าคนรวยคนจนแหละเท่าๆกันหมดแหละนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราเนี่ยทราบดีนะฮะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเราเข้าใจว่า เป็นการประมาณตนท่านสอนให้เราประมาณตนนะ เราจะมี10 บาทเรากิน5 บาทเก็บ5 บาทนะหรืออาจจะกิน7 บาทเก็บ3 บาทนะไม่ได้ใช้15 บาทนะ ส่วนคนที่มี10 ล้านก็ใช้สัก8 ล้านเก็บ2 ล้าน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้คือสิ่งที่เราเข้าใจเขาไม่ได้ห้ามว่า คนจน จะรวยไม่ได้หรือคนจนจะมีชีวิตที่ดีไม่ได้นะ นั่นคือ สิ่งที่พวกเราเข้าใจนะ คำว่าพอเพียงเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้ไปปลูกข้าวปลูกมันปลูก ผักกินนะ มันใช้ได้กับทุกอาชีพเลยกับทุกสถานการณ์เลยนะฮะ
โดยหนุ่มตัวตึงยังเผยอีกว่าส่วนพวกคนชั่ววาสนาดีจะเข้าใจแบบนั้นก็ไม่เป็นไรแซะต้นไม้ใหญ่ก็แค่กาฝากตัวหนึ่งได้ดิบได้ดีในยุคเผด็จการด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรให้แซะไปแต่เราอย่าไปตามเกมพวกมันอย่างที่บอกว่าเราวันที่เขากินข้าวไม่ได้หรือเจ็บป่วยก็จะไม่อยากได้หรอกเงินทองมากองตรงหน้า
ส่วนพวก คนชั่ววาสนาดีเนี่ยมันจะเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรให้มันเข้าใจไปนะ วันนี้เสียงมันอาจจะดังหน่อยมันพูดอะไรไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดังนะ ไม่ว่าคนที่ไปแซะต้นไม้ใหญ่ก็ตามนะมันก็แค่กาฝากตัวนึงแหละนะ มันเนี่ย ได้ดิบได้ดีในยุคเผด็จการด้วยซ้ำไปนะก็ไม่เป็นไรก็ให้มันแซะไปนะฮะ เราอย่าไปตามเกมพวกมันนะ ครับส่วนพวกเรา ก็เข้าใจดีอยู่แล้วแหละนะฮะอย่างที่บอกไปนะ ก็รอวันที่มัน กินข้าวไม่ได้หรือว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันจะไม่อยากได้หรอกเงินทองที่กองอยู่ตรงหน้ามันอ่ะนะมันอยากหายนะฮะเหมือนเรานี่แหละนะ เราไม่ได้รวยเหมือนมันหรอกเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราก็ยังไม่อยากได้อะไรเลยนะฮะ เราก็อยากหายเหมือนกันนะ นี่คือสิ่งที่มนุษย์มีเท่ากันนะครับ ก็ฝากไว้นะไอ้พวก คนชั่ววาสนาดีทั้งหลายมันอยากตีความหมายแบบผิดๆก็ให้มันตีไปนะฮะ ส่วนเรามีหน้าที่วิจารณ์มันเราก็วิจารณ์มันอยู่ตรงนี้แหละนะ แล้วแต่มันเลยนะฮะ พวกนี้มัน ชั่ววาสนาดีจริงๆนะครับต้องยอมรับมัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ